สวัสดีครับ ผมนายอรรถพล โล่ห์คำ เป็นพนักงานขายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ที่ขายรถรุ่น 40-75 แรงม้าได้สูงสุด ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2564 จากบริษัทเรืองชัยแทรกเตอร์จำกัดครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการขายรถแทรกเตอร์ ทำยังไงถึงปิดการขายได้สำหรับผมมีความเป็นกันเองกับลูกค้า เวลาพูดอธิบายสินค้าจะใช้ภาษาอีสานในการพูด เพราะเป็นภาษาที่คุ้นเคย และสามารถทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น และมีการศึกษาข้อมูลสินค้าโดยละเอียดจากแอปพลิเคชันของจอห์นเดียร์ครับ ที่รวบรวมข้อมูลการขายสินค้าสำหรับพนักงานขายจอห์นเดียร์จากโบรชัวร์ จากเพจจอห์นเดียร์รวมถึงการเข้าอบรมหลักการขายสินค้าจากผู้เชี่ยวชาญของจอห์นเดียร์ ทำให้พูดและอธิบายข้อมูลสินค้าได้ชัดเจนและถูกต้องครับ และเมื่อมีลูกค้าติดต่อเข้ามา ผมก็จะสอบถามลูกค้าว่าพื้นที่ลูกค้าเป็นแบบไหนจำนวนเท่าไหร่ปลูกพืชอะไร เพื่อที่จะได้แนะนำรุ่นรถและอุปกรณ์ต่อพ่วง พร้อมแนะนำโปรโมชั่นและของแถมที่เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุด โดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามา จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มาเป็นอย่างดี ชอบจอห์นเดียร์และมั่นใจในรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์อยู่แล้วครับ